Greetings, sire.
Greetings, sire. Your stronghold awaits you.
Your stronghold awaits you. ว่าไงแสงแรงผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้เราอยู่กับ game Stronghold HD ป้องกันทางจุดยุทธศาสตร์เวอร์ชั่น HD นะฮะหลังจากที่เราได้จบภารกิจที่หกไปแล้วเรียบร้อย The Rat Proposal ต่อไปเราจะต่อที่ภารกิจที่เจ็ดกันเลย Breaking the Siege ข้ามีเรื่องเล่าแต่ก่อนเกี่ยวกับหนูที่ชอบโปปดเมื่อกบฏได้เห็นแผนเขาธนูลอยมาจากบนฟากฟ้าวิ่งไปพร้อมทหารร้องไห้พร้อมความตายจากบนฟากฟ้าโอ้เจ้าหนูจุดจบมาไกลเขาจะคุกเข่าเพื่อความเมตตา รอฟังคืนนี้ให้ดีเราจะได้ยินเขาภาวนา บทกวีดังกล่าวนี้ได้แพร่กระจายทั่วไปยังทั้งแผ่นดินเกี่ยวกับเดอะแรตและคำตัดสินของลอร์ดวูแซกเซอร์ลองอาร์มได้นำขึ้นมาและอีกไม่นานหลังจากนั้นคุณได้รับข้อความจากลอร์ดเมเดคินผู้กังวลใจว่าเขาพร้อมที่จะนำทหารต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่าน เดอะพรุก เจ้าต้องจัดการกับลอร์ดเมเดคิน ถ้าเกิดมีลอร์ดแค่คนเดียวมันลุกฮือขึ้นมาทั้งหมดมันจะลุกฮือขึ้นตาม เออเออเออตามจริงข้าข้าอยากจะเอาประเทศของข้ากลับมาก่อนนะแล้ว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 ตอนนี้ข้ามีทหารไม่พอเออเออเออ คือข้าอยากจะรอกำลังเสริมนิดนึงอะนะจาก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 ไหนนี่แหละ หยุดเสียที จัดการลอร์ดเมเดคินหรือจะให้กูตัดคอมึง ตั้งแต่ที่ข้ากลับมาเนี่ยนะ ข้าอยากจะเลื่อนลำดับให้เจ้านั้นกลายเป็นผู้นำแห่งกองทัพกบฏทั้งหลาย เจ้าได้ทำไว้ตั้งมากมายทีนี้ งานแรกที่ข้าจะให้เจ้าไปทำนั้นคือไปช่วยลอร์ดเมเดคินจนกว่าการโจมตีของเมืองเขาจะถูกกำจัดไปให้หมด ลอร์ดเมเดคินกำลังอยู่ภายใต้การโจมตี และเราก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันที่จะให้ประเทศของเขานั้นล่มจมมิได้ วางกองกำลังด้วยทหารสเปียร์แมนแล้วก็จัดการนำทัพพวกเขาพาไปสู่ชัยชนะ ชัยชนะครั้งนี้จะนำพาให้ประเทศอื่นนั้นลุกฮือขึ้นมา โอเค ภารกิจง่ายๆจัดการศัตรูให้หมดอีกครั้งหนึ่งแต่ปัญหาคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าตอนเริ่มมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเราไปดูฮิตกัน เริ่มจากอันแรกอันที่สองเฮ้ยมีสองอือฮึ เอา spearman ไปอยู่บนกำแพงให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ดัน ดันอ่าดันบันไดลง อืม Use aggressive and defensive stance to allow your troop อ๋อ ใช้การโจมตีอ่าใช้การตั้งค่าแบบ aggressive หรือ defensive เพื่อจะให้ตัวทหารเนี่ย มันตัดสินใจเอาเองว่ามันจะทำยังไงตอนที่โดนโจมตีไปกันเลย เตรียมตัวกดตัวลบได้
The castle is under attack.
รีบขึ้นไป ทหาร
Quickly, get the men to the walls.
รีบขึ้นไป พวกเองกำลังจะโดนโจมตีทางแล้วตอนนี้ และรีบสร้างรั้วกันเลยนะด่วนเจ เพิ่มความแข็งแรงให้กับรั้วอันแข็งแกร่งของพวกเรา ปัญหาคือ ผมต้องรีบส่งทหารผมขึ้นไป
Where are we going?
อ่า ในส่วนนี้
Always ready.
ตัว spearman
We're leaving now.
เฮ้ย เราได้คุม spearman แล้วทหาร แล้ว ก็
Tell us what to do. You can count on us.
แล้วก็ตัว อ่า ตัว archer จะเป็นที่จะต้องขึ้นไปอยู่ตรงกลาง
Always ready.
Instructions. Orders.
ใช่ อยู่ตรงกลาง
Moving off.
ทีนี้เร่งความเร็วสักนิดหนึ่งเพื่อให้พวกนี้ไปถึงกันเร็วๆ แล้ว ก็
Yes, we are on our way.
archer รบกวนขึ้นมาอยู่บนนี้ยังด่วนเจและไอ้พวกนี้มันเดินช้ากันจริง
Leaving now.
ตอนนี้ที่ห่วง โอ้โห แต่พวกนี้มาเยอะ อ๋อ มาแต่ spearman ยังพอรอดตายอยู่ เพราะฉะนั้น archer จะขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวนี้
Archers ready.
แล้วก็ส่ง spearman ขึ้นไปอยู่ประจำจุด
Tell us what to do.
ไอ้พวกนี้ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ แบ่งไปอยู่สองส่วน
You can count on us.
เพราะตอนนี้ผมกำลังจะเจอบันไดมากมาย
Off we go.
ผมกำลังจะเจอบันไดมากมายกำลัง จะมาดันใช่
Where are we going?
รีบดันบันไดกันเดี๋ยวนี้ ดันบันไดลงไป
Off he goes!
ใช่ให้มันได้อย่างนี้สิ รีบดันบันไดลง ไปทหาร
Out of the way!
ดันบันไดลงไปอย่าให้พวกมันปีนขึ้นมาถึงข้างบนนี้ได้
Push them off!
แล้วก็จัดการ
Me lord, instructions.
ให้พลธนูนั้นจัดการสอยไปเรื่อยๆ
Tell us what to do.
แต่ทีนี้มันมี spearman คอยสอยกำแพงเราอยู่ แต่มันสอยตรงส่วนนอกเลยยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่
You can count on us.
แต่ ไอ้ส่วนไหนก็ตามที่มันมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บน่าจะแย่พอสมควร
Yes, my lordship.
เพราะฉะนั้นโอเค ผ่านรอบนี้เสร็จ เดี๋ยวผมว่าตัว siege นี่ไม่ค่อยน่าห่วง เอาแค่พวก infantry พวกนี้ให้รอดก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ archer ผมแม่งจัดการไม่ได้
Archers ready.
แต่นี้เดี๋ยวผมเตรียมตัวเตรียมเตรียมการก่อน อ่า ถ้าเกิดเราสร้าง อุ้ย เรามี mason อยู่ใช่ เรามี mason อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่งั้น ถ้าไม่ งั้นสิ่งที่เราสามารถจัดการตรงนี้ได้คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอก่อน
My bow is yours. Moving off.
อ่ะฮะ ต่อไปคือเราจะเป็นที่ต้องการอาหารหน่อยแล้วกัน อ่ะฮะ สร้างอาหารแต่ว่ามันสร้างบนนี้ไม่ได้ต้องไปสร้างกันด้านล่าง และอีกอย่างหนึ่งด้านล่างใช่ไหม สร้างกันเฉพาะด้านล่างให้ตายเถอะ และคิดว่าผมมีเวลาเยอะขนาดนั้นไหมไม่ไม่หรอกคือการสร้างด้านล่างคือมันอยู่ห่างไกลจากพื้นที่นี้โดยพอสมควรในความจะเอาข้าวมาส่งได้แต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นในทางที่ดีผมเกรงว่าเราอาจจะต้องสร้างไว้ใกล้ๆตรงนี้สักจุดหนึ่ง ใช่ คือหนึ่งต้องสร้างไว้เยอะเลยเพราะว่าเผื่อการเขาเรียกว่าอะไร เผื่อการเอาทรัพยากรตุนไว้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องมีขัดสนกันทีหลังแล้วทีนี้ผมต้องการช่างไม้มีไม้อยู่แค่ฝั่งนี้เท่านั้นที่มันจะพอตัดไปได้อ๋อเอ้ยมีตรงนี้อยู่โอเคสี่ ห้า
Can't place that there, my lord.
โอเคตรงนี้เพิ่มเป็นห้าเสร็จปุ๊บ ตัวหินไม่น่าห่วงเดี๋ยวตัวหินนี่ผมอาจจะต้องเอา cattle มาสร้างเพิ่มใช่ ทีนี้เดี๋ยวขอก่อนอ่าอาจจะเป็นพวกนี้ เราช่างทำขนมปังจะต้องมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ทำตัวให้อยู่ใกล้เขาไว้เออใช่ เออมีแป้งสำรองนี่หว่า
Can't place that there, my lord.
ถ้ามีแป้งเดี๋ยวโอ้ไม่
Wood needed. This building has no labor, sire.
โอเคผมล้มเหลวในภารกิจแรกไอ้ พวกนี้มันกำแพงทำลายกำแพงไม่
The enemy has breached the walls.
ได้มันทำลายโรงข้าวผมแทนใช่ล้มเหลว ปัญหาคือตอนนี้ผมปรับ tactic ใหม่ละ
Yes, my lordship.
ในการปรับ tactic ใหม่ตอนนี้ของผมคือยังมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยมีอันนี้เท่าไหร่ก็คือไอ้พวกนี้มันยังพอบุกเข้ามาได้อยู่แต่ว่า นั่นเอ้ย barrack ใช่เรามี barrack ขอธนูยังด่วนเจ
We await orders. Recruits needed, sire. My bow is yours.
ธนูขึ้นไปด้านบนแล้วก็ทีนี้ผมยังไม่ค่อยกล้าสร้างอะไรด้านนอกเท่าไหร่เลยแบบ
We have survived the enemy's onslaught.
กลายเป็นว่าผมกลัวที่จะสร้างอะไรด้านนอกเลย ทีนี้ slow speed เออตรงนี้ยังพอมีข้าวอยู่ยังพอรอดตายแต่ว่าปัญหาคือมันยังไม่พอในการใช้งานของพวกเราอยู่ดี
Always tell us what to do.
ในกรณีนี้ spearman ให้อยู่ตรงนี้เราจำเป็นเราอาจจะเป็นที่ต้องสร้างตัวป้อมปราการลอยฟ้าอยู่แถวๆนี้ อ่าตอนนี้ผมเพิ่ม cattle ตรงนี้ไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะพอช่วยขนได้ไหมถ้าเกิดขนได้ก็โอเค
This policy of no taxes is the least we could expect.
คือหนึ่งตอนนี้ตัวตัว fletcher ตัวนักธนูนี่ผมไม่ค่อยห่วงแล้วแต่ปัญหาคือผมจะเป็นที่จะต้องหาจุดที่ว่าเราสามารถสร้างกำแพง สร้างสิ่งปลูกสร้างได้โดยที่ไม่ติดอ่าไม่ติดป้ายไม่ติดว่ามันมีป้ายอยู่ใกล้ตรงนี้เพราะไม่งั้นผมอาจจะต้องสร้างป้อมไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาทหารมาไว้ตรงนี้เพื่อที่ว่าพอไอ้พวกฝั่งนู้นแม่งมาปุ๊บเราจะได้จัดการกับพวกมันเลยทันที ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาการอยู่ของพวก
No change in the treasury, Lord.
เรายังไม่มี
The people love you, my lord.
ปัญหาใช่ ประชาชนยังรักผมอยู่ แต่ขออย่าให้เพิ่งเกลียดกันแล้วกันนะประชาชนทั้งหลาย เสร็จปุ๊บนี่นี่จะเป็นขั้นที่สองคือขั้นในสุด เดี๋ยวขั้นนอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมันมีป้อมไหมถ้าเกิดมีก็อ๋อมีแค่พวกมีมีแค่
Me lord?
wooden นี่หว่า ถ้างั้นอาจจะต้องสร้างประตูไว้เพื่อให้นักธนูมันขึ้นไปอยู่ด้านบนกัน คือตอนเนี้ยยังเหลือหินที่ว่าคือมันมีแค่นี้มันก็ยังมันก็พอรอดไงเรามีเราแต่เรามี cattle น้อยมันขนส่งช้า เพราะฉะนั้น เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ไม่น่าโอเคน่าน่าจะโอเค คือตอนนี้ผมเริ่มผมเริ่มคิดแล้วว่าถ้า ในกรณีนี้เนี่ย คือเหมืองแค่อันเดียวนะเหมืองหินแค่อันเดียวนะ มันสามารถขนมันมันสามารถใช้วัวถึงสามตัวในการขนเลยเดียวเชียวถ้าเกิดมันเต็มขนาดนี้ เฮ้ยเจ๋งนะ เจ๋งแต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่พอแต่ว่าตอนนี้เรา คือหนึ่งถ้าเกิดข้าวมีเยอะก็ยังโอเคแต่ว่าตอนนี้ข้าวไม่พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมไปเพิ่มส่วนผลิตด้านนอก ผมจะไปเพิ่มส่วนผลิตด้านนอกตรงส่วนนี้ จริงๆเรามีด้านในอยู่แล้วอีกสองอันแต่ว่ามันไม่พอ เพราะผมเชื่อว่าหลังจากนี้ประประชาชนผมมันแดกกันเยอะแน่นอนแบบชิบหายไปว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมสร้างไว้ใกล้ๆก่อนตรงนี้น่าจะโอเค
Not enough workers available to run this building.
ตอนนี้เราสร้างโฮเวลอีกหนึ่งจุด ตอนนี้อาหารยังไม่ค่อยน่าห่วงแต่ห่วงตรงทหารกับตัวหินมากกว่าเพราะหินไม่มาช้า เพราะว่าณจุดจุดนี้น่าจะมีการโจมตีที่มาไกลกันพอสมควรอ่าฮะ ใช่ เพราะถ้าไม่งั้นผมอาจจะต้องสร้างเป็นกำแพงไม้ไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเอ้ย จะจาม <coughs> ใช่ เพราะไม่งั้นก็อ๋อไม้ก็ไม้ก็จะหมดอีกให้ตายเถอะ เลยกันว่าตอนนี้เร่ง speed เกมน่าจะช่วยได้เยอะสุดละ
You can count on us.
แล้วก็เอาหินเตรียมตัวหาหินที่เหลือมาอุดกำแพงตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่า ไม่งั้นไม่รอด ตอนนี้ cattle ผมแม่งขยันทำงานกันดีจริงๆ อ่ะฮะ
Stone needed.
ใช่เราต้องการ stone ปัญหาคือถ้าเกิดเรามีสิ่งที่เรียกว่าตลาดเราจะไม่มีปัญหาแบบนี้เลยจริงๆอ่าฮะ ใช่ที่ผมต้องการตอนนี้คือตลาด ปัญหาคือไม่มีตลาดให้ผมไง อือฮึตเออตลาดอย่างนั้นเหรอแป๊บนึงดูกัน ตลาดมีไหมตลาดตลาดตลาดไม่มีตลาดให้ตายเถอะ ตรงส่วนนี้โอเคข้าวก็ยังมาขนส่งเรื่อยๆส่วนพวกนี้ต้องรอพวกนี้มาคอยสมทบกันทีหลัง ตัวมิวผมอาจจะให้เพิ่มเป็นสองเพราะว่า เราจะไปที่ต้องใช้กันเยอะพอสมควรโดยแบบจำเป็นนะนะ แต่ปุ๊บทีนี้เดี๋ยวขอดูหินก่อนถ้าหินเหลือแค่นี้แล้วก็มาเติมตรงนี้นิดหน่อย ค่อยๆเติมไปทีละจุดเพราะว่าเรายังจะเป็นที่จะต้องใช้อะไรพวกมันอีกเยอะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเตรียมตัวสร้างประตูให้ตรงป้อมตรงนี้สักหน่อย เรามี wood barrack เรามี armory แต่ว่าเราไม่มีตลาดให้ตายเถอะ ชีวิตขาดตลาด
Where are we going?
ตอนนี้โอเคป้อมด้านในเคลียร์เรียบร้อยเหลือแค่ซ่อมเรายังไม่ได้ซ่อมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราสามารถวางทับไปได้เลยคือการซ่อมใช่แต่ที่นี้คือการซ่อมแค่นี้มันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้ตรงนี้ห้าสิบสี่โอเค ยัง โอเคเฮ้ยถือว่ากินเอ้ยแต่กินหินเยอะเหมือนกันนะแค่ซ่อมแค่นี้ อือฮึ ใช่ เสร็จปุ๊บป้อมด้านในซ่อมเสร็จสิ้นเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวค่อยรอเหลือด้านนอกอีกจุดหนึ่ง ปัญหาคือ cattle พวกนี้แม่งโยนกันไม่พอเพราะฉะนั้นน่าจะต้องใช้ cattle กันเยอะพอสมควร
You again? How did you get in here without me knowing? No matter. I'll send some of my troops to dispatch you.
ไม่ต้องห่วงเดอะแรดคือมึงโง่ไงมึงถึงไม่รู้ว่ากูมาอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอาจจะต้องโอเคเฮ้ยเรามีไม้พอเว้ย ในเมื่อเรามีไม้พอปุ๊บเราก็สามารถสร้างป้อมปราการตรงนี้ได้เป็นจุดชั่วคราว เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่โดนตีกันชิบหายว่าก็คือมันจะมีไอ้คืออย่างน้อยมันอยู่ใกล้สุดก็ยังโอเคไง อ๋อใช่ถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงโอเครบกวนช่างไม้จ๋ารบกวนรีบสร้างกันด่วนๆเลยตอนนี้เราจะไปที่ต้องเอาพวกนาย เราจะไปที่ต้องใช้ไม้
The rat's troops are attacking.
ไม่ทัน โอเคงั้นเอาอันนี้เป็นส่วนเบื้องต้น เอาพวกนี้เป็นส่วนเบื้องต้น
No stockpile space, my lord.
รีบเข้ามาเดี๋ยวสต็อกเดี๋ยว stockpile เต็มเหรอ ได้ยังไงกับ stockpile เต็ม ให้ตายเถอะเดี๋ยวผมลืมสร้าง stockpile แป๊บหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ใช่เดี๋ยวมันก็มีตรงนี้อีกอันนึงไม่ใช่อ๋อ ใช่แป๊บหนึ่ง ปัญหาคือตรงนี้เรายังไม่โดนเรายังไม่โดนตีง่ายหรอกรีบเข้ามาจะรีบปิดประตูเร็วๆ
Always ready.
จะรีบปิดประตูแล้ว เย้ไม่ได้อย่างงี้สิโอเค รีบเอาข้าวมาก่อนยังพอโอเคอยู่ทีนี้เสร็จปุ๊บรบกวน
Off he goes!
คืออย่างน้อยด้านนอกผมแม่งก็ต้องสร้างใหม่อยู่ดีเพราะว่าตอนนี้โดนยิงตาย ผมสร้างป้อมตรงนี้ไม่ทันไง
Ladders away!
ปัญหาคือจะโดนเราจะจะโดนในพวกนี้ทำลายหรือว่าโดนหรือหรือว่าโดนหรือว่าเราพังเองมันก็เหมือนเหมือนกันหมดคืออย่างน้อยมันก็ยังเสียเหมือนกันหมดอะเลยกลายเป็นว่าผมยอมให้มันทิ้งยิงทิ้งไปดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเยอะ ทีนี้นักธนูจ๋ารบกวนช่วยทำงานกันอย่างดีๆนะเพราะตอนนี้เราจะไปที่จะต้องจัดการกันในพวกนี้อย่างด่วนจี ข้าเชื่อพวกเองทำได้เพราะตอนนี้ช่างแม่งไม่ทำงานมากันทำไมเนี่ยถามจริง โอเคตรงส่วนนี้น่าปลอดภัยแต่
Instructions! Orders!
นักธนูแม่งยิงไม่ถึง
Arrows ready!
โอเคเปลี่ยนเป็น aggressive ได้ไหมโอเค stand guard เปลี่ยนเป็น defensive โอเค
Tell us what to do.
ยังดีที่ ทหารโอ้ยยังเหลือเหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะเว้ยเ
That'll be a little tricky.
หลือเยอะเหมือนกันนะ
We're leaving now.
ตรงนี้ไม่น่ารอดเพราะน่าจะติดกำแพงโอเคเปิดประตูแล้วก็ เอา spearman เข้าไปบุก
You can count on us. Always ready.
ด่วนจี เพราะเดี๋ยวเปิดประตูอยู่ไหมเนี่ยเปิดสิเปิด
Tell us what to do.
แล้วส่ง spearman เข้าไปเพราะตอนนี้ผมไม่สามารถเอาพวกนี้ไปยิงได้
You can count on us. No problem.
รีบไปโจมตีทำลายพวกมัน อย่าให้พวกมันมาโจมตีเราได้แล้วตอนนี้ขนมปังอ๋อใช่เราเหลือข้าวเยอะแยะมากมาย
The enemy are vanquished.
คือตอนนี้ผมมีปัญหาตรงนี้ว่าผมไม่สามารถผลิตอาหารมาทันกับความต้องการของประชาชีของผมได้ เพราะตอนนี้ผมกำลังจะโดน
Where are we going?
เพราะเพราะตอนนี้ผมโดน โจมตีกันชิบหายว่อนหมด
Always ready.
อ่ะเปิดประตู
Tell us what to do.
แล้วพาทหารเข้าไปจากนั้นสร้างไว้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดใช่เอาใกล้ๆไปก่อน เพราะเราจะเป็นต้องใช้เยอะ เอาเสร็จปุ๊บสร้างป้อมตรงนี้หนึ่งจุดตอนนี้เรามีไม้พอ ลดความเร็วสักนิดนึงเพื่อมาจัดการวางแผนอย่างแยบยลอ่ะฮะ ใช่ เอานี้เสร็จปุ๊บเราต้องสร้างกำแพงไว้ตรงนี้เยี่ยม แล้วก็หินเดี๋ยวหินหินน่าเยอะแล้วโอเคหินมาแล้ว ในกรณีถ้าหินมาขนาดนี้เราเพียงแค่สร้างป้อมไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้จากนั้น เตรียมตัวสร้างประตู สร้างประตูทหารสร้างประตูไว้ตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวหาจุด ป้องกันทางยุทธศาสตร์ไอตัว crenulated wall เนี่ยคือจะเป็นต้องใช้นิดนึงใช่ คือหนึ่งกันกันส่วนนั้นนะอ๋อใช่ไอพวกนี้ติดรั้วนี่หว่าลืมไป ต้องพังอีกแล้วใช่ไหมผมลืมคำนวณไปเลยว่ามันติดรั้ว เพราะฉะนั้นโอเคเอาตรงนี้ก็ได้เสร็จปุ๊บ เอาเอาตัวเสาเสากำแพงไว้ตรงนี้แล้วก็มาไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ย้ายนักธนู
Archers
มาอยู่ข้างบน
ready!
มาอยู่ตรงนี้ใช่
Moving off! You can count on us.
ส่วนส่วนพวกบันไดเดี๋ยวผมไม่ไม่ได้กลัวอะไรละเอาแค่เอาแค่ spearman สักสี่
Where are we going?
นายเอาไปเอาไปดันกัน
Always ready. What'll it be?
กำแพงตรงนู้น
Tell us what to do.
ก็น่าจะปลอดภัย ในส่วนตรงนี้เพียงแค่เราอยู่ให้รอดก็เป็นอันเสร็จสิ้น อ๋อตรงนี้มันเป็น wooden platform มาก่อนคือเมื่อกี้มันโดน พังไปเดี๋ยว
Stone needed.
stone หายโอเคต้องการ stone คือเรามีป้อมตรงนี้ก็ถือว่าโอ เค
Can't place that there, my lord.
มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่ง จุด
Can't place that there, my lord.
เออเรายังผลิตอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเรายังผลิต fletcher อยู่เราก็เอามาเรื่อยๆ เล
We await orders.
ย
Weapons needed, sire.
ใช่แต่ตังค์เราจะหมด นั่นไงปัญหา ตอนนี้อาหารไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ารอแค่พวกชาวนาด้านนอกมันส่งผลผลิตออกมา เพราะตอนนี้ปัญหาคือมีมีแค่ข้าวเท่าไหร่ที่ผลิตไม่ตามความต้องการ ในส่วนตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวโหลด fletcher เพิ่มอีกหนึ่งจุดน่าจะโอเคมั้งนะ
Not enough wood, my lord.
เออใช่อ๋อมันมีโรงงานอันนี้อยู่อีกอันหนึ่งนี่หว่าใช่โหลดอย่างละสองไว้ก็โอเค
Wood stocks are too low, sire.
อ๋อเรามีเอ้ยอ่ะไม้หมดเลยเหรอเดี๋ยวไม้ไม้ยังเหลือเองจะไปต้องเหลืออยู่นะไม้พี่เกียจจะให้ไปตัดกันด้านนอก คือให้ไปตัดด้านนอกมันก็ได้นะแต่ว่าเอามาไว้ตรงด้านในดีกว่า ให้มันตัดอยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิต
A message from the rat.
Oh, yes! I bet now you're worried. My imperial troops will soon be upon you.
ไม่ ไม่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 ได้กังวลอะไรเลยนะ ไม่ได้กังวลอะไรเลยเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนนี่ก็จะโจมตีเรื่องงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอาจริง
We are on our way. You can count on us.
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกนี้อยู่ข้างบนไปก่อนถ้าเกิด
Always ready.
Fletcher มันผลิตอาวุธพอก็น่าจะทันอยู่มั้งแต่ว่าตอนนี้ไม่น่าทัน
No wood, my lord.
เพราะตอนนี้เราไม่มีอาวุธเราไม่มีไม้ที่จะไปผลิตอาวุธด้วยซ้ำปัญหา แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดูหินก่อนหินหินมายังหินถ้าเกิดหินมาแล้วโอเคหินมา ไปสร้างกำแพงกันต่อ สร้างกำแพงตรงนี้มีจุดตรงนี้และตรงนี้โอเคป้อมตรงนี้ปลอดภัย ป้อมตรงนี้ปลอดภัยไร้ซึ่งปัญหาแต่ปัญหาต่อไปคือเราจะทำยังไง
The rat's troops are attacking.
โอเคทีนี้ขึ้นไปด้านบนขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม
Instructions!
และเคลียร์พวกมันจากด้านบนใช่เคลียร์จากพวกมันโอ้โหมาเยอะกันใช้เล่นเว้ย เยอะใช้เล่นแต่ขอให้พวกเองอยู่รอดใช่ ขอให้พวกเองอยู่รอดพวกเองจำเป็นที่จะต้องอยู่รอดเพราะว่านี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายใช่ไหมใช่นี่น่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันละ
We await orders.
ปัญหาคืออยู่บนกำแพงมันยังพอมีโอกาสการป้องกันที่ดีไงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่ากันดีขนาดนั้น
Yes?
และไม่รู้ว่าการที่ผมมาอยู่ด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นความคิดที่ดีไหมเพราะฉะนั้นต้องลองดูก่อน
Archers ready! My bow is yours.
เพราะยังไงผมมองว่าการที่ไอ้พวกนั้นมันอยู่ด้านนอกน่าจะเป็นผลเสียกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าในในกำแพงผมมองว่ามันมีการป้องกันอยู่ไงจริงๆถ้าเกิดอยู่ในหอคอยมันจะดีกว่านี้นะแต่นี่คือไม่มีไง
Me lord?
เลยแบบจำใจนิดนึง และตอนนี้เราไม่มีอาวุธมากพอเพราะว่าตัวนักธนูผมไม่ได้ผมไม่ได้ mass productive ไว้
Tell us what to do. Off we go.
ผมไม่ได้ตั้งค่าให้ มัน
Yes, my lordship.
โหลดแบบหนักๆเข้าไว้เลยแบบ เป็นปัญหากับเราอยู่ตอนนี้
We're leaving now. Off we go. Yes, my lordship.
แต่เดี๋ยว spearman ออกมาอยู่ด้านนอกกัน
We're leaving now.
เดี๋ยว มีพวกไปอุดกันอยู่ตรงประตูได้ยังไงกันโอ เคเข้าไป
You can count on us.
ด่วนๆจีอ๋อมาหนึ่งอยู่ฝั่งเดี๋ยว เปิดประตูก่อนเปิดประตู บังคับเปิดประตูแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนกันเดี๋ยวนี้
Where are we going?
พอขึ้นไปอยู่เสร็จปุ๊บปิดประตู ใช่
Push them off!
แล้วก็ดันพวก บันไดที่จะลงมาดันกันตอนนี้ก็คือหนึ่งพวก
Always ready.
spearman มันก็ไอ้พวกนี้อยู่แล้ว
Instructions. Off we go! Leaving now.
พวก spearman มันไปหลุดกันอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นไอ้ พวกนี้
Moving off. Ladders away!
ตัว archer เตรียมตัวขึ้นไปโจมตีพวกที่มันโจมตีกำแพงของเราอย่างนั้น
Orders. Push them off!
คือน่าจะปลอดภัยรอแค่ว่าไม่รู้ว่าตัว archer ผมมันจะมันจะสู้กันรอดไหมเพราะถ้าเกิดไม่รอด ก็ต้องดูว่าตรงนี้มีอาวุธไหมก็มีแค่นักธนูคนเดียวนะแป๊บหนึ่ง
We await orders.
เนี่ยจะเป็นแผนที่ค่อนข้าง จะ
What'll it be? Off we go.
อีเดียตพอสมควรแต่ว่ามันก็ยังพอ ใช้ได้อยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำไมมันหายไปเยอะเหมือนกัน
Tell us what to do. That'll be a little. You can count on us.
ทีนี้
Be a little tricky.
ตัว spearman ทั้งหลายมารอกันกันอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอ่อลดความเร็ว
Yes, my lordship.
game เปิดประตู
Yes.
ส่งนักธนูออกมาด่วนจีรีบออกมากันบ้านพวกมึงกัน
Archers ready.
เดี๋ยวนี้
We are on our way.
ใช่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมผมกดอะไรไม่ได้โอเค เปิด ประตูแล้วจากนั้นเข้าไปฉะกับพวกมัน
My bow is yours.
ตอนนี้กำแพงด้านนอกยังไม่ถูกพังเพราะฉะนั้นรีบออกไปยิงพวกมันจากด้านนอกก่อน
Me lord? Instructions. Leaving now.
ด่วนๆเลยตอนนี้นักธนูทั้งหลาย เราจะไปที่ต้องใช้พวกนายยิงด่วนจีแต่ไม่ต้องห่วงนักธนูผมแม่งเก่งใช่
We await orders. Notch arrows.
แต่ปัญหาคือไอ้พวกนี้มันเข้ามาแล้วจัดการพวกมันเลย
Where are we going? This'll be easy.
spearman เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวพวกมึงปีนนะปีน กำแพงกันมาโอ้ยให้ตายเถอะ
Always ready. What'll it be?
ใช่ตอนนี้เสร็จปุ๊บนักธนูจ๋ารบกวน
Yes.
หน่อยนี่น่าจะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วล่ะมั้ง
Moving up. Finding targets.
ขอให้เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายแบบจริงๆจังๆเพราะตอนนี้ผมกำลังจะล่อยหลอเต็มที
We are on our way. Archers ready.
อาหารผมก็จะเหลือ
Steady aim.
น้อยอยู่เต็มที
Castle has My bow is a message from the rat.
แล้ว เยี่ยม
Not again!
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย
I, I don't believe it!
รอบตัวข้ามีแต่พวกโง่
I'm surrounded by
เจ้าจัดการทหารของข้าได้
idiots! How can you have beaten my troops?
อีกแล้ว เพราะข้านั้น genius ข้าเลยสามารถจัดการกับทหารของเจ้าได้เดอะแรดแต่ทหารผมเสียไป
Victory!
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมนี่เศร้าใจ ให้ข้าพูดตามตรงนะข้ารู้สึกประทับใจกับประสบการณ์ทางทหารของเจ้าจริงๆข้ามีไอเดียนับสิบที่ไว้ใช้จัดการไก่เดอะแรดนั่นข้ารู้สึกว่าเราสองคนสามารถทำข้อตกลงเล็กๆน้อยๆที่มีผลประโยชน์ร่วมกันได้ นั่นนี่จะบอกว่าเราจะมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าข้อตกลงลับๆระหว่างกับ The Snake อย่างนั้นนะแต่ไม่ต้องห่วง The Snake ถ้าเกิดเองหักหลังเราเราก็จะฆ่างูอยู่ดีถูกต้องไหมนั่นแหละปัญหา แต่เดี๋ยวในเรื่องของเองคือเองเองจะฆ่าครอบครัวของเราให้หมดเลยไม่ใช่เหรอโอเคช่างเถอะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคภารกิจนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจบคลิปนะลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดชอบกันนะถ้าเกิดแค่ไม่ดีห่วยแตกก็ติชมได้แต่อย่าด่ากันนะฮะจนถึงตอนนี้ก็ See ya ลาไปก่อนแล้วผมตัดคลิปฮะ